ฝนตกหนักมากเลยค่ะวันนี้เลยต้องมาอยู่ในห้องกันอ่ะ
ดูดิ ไม่ใช่ตัว
หัวใจวายทำไมอ่ะ
นั่นน่ากลัว
อันน่ากลัวโอ้ย เอาไปนั่งที่ไปนั่งที่เมื่อกี้เห็นฟ้าโอ้โหน่ากลัวจังเลยดูสิเสียงคึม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  ใครมาวาดเนี่ยใครมาเขียนฮะ
ไม่ได้
ใครวาด ใครวาด
ไม่ได้ว่า
เนี่ยพอถามแล้วก็ไม่ยอมรับ ใครวาดคะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนคำพูดหน่อย ใครวาดคะสวยจัง
หอม
เดี๋ยวมาวาดเล่นนะอ้ามเล่นของครูเอาไปนั่งก่อน โอ้โห ไปทำอะไรมาคะ
จนตายต้นไม้ครับครู
ไปเล่นใต้ต้นไม้ที่วัดหลวงพ่อโอ้โหข้างนี้ก็เต็มเลย โอ้ยแพ้เยอะมากเลยเคยไปหาหมอหรือยัง แล้วเคยไปหาหมอไหม โอ้โห เต็มไปหมดเลยเนี่ย ตุ่มผื่นขึ้นเอาคนอื่นไม่ต้องมามุงลูกไปนั่งไปนั่งไปนั่ง แสดงว่าใต้ต้นไม้มันอาจจะมีละอองเกสรหรืออาจจะมีตัวบุ้ง โอ้
ข้างนี้ด้วย
แล้วไม่หยุดเรียนเหรอลูก ชอบมาโรงเรียน ชอบมาโรงเรียนเหรอคะ อ๋อนะเดี๋ยวครูเอายามาทาให้นะ
แต่นี่ลืมตลอดนะกัน
อย่าไปลูบสิอย่าไปลูบครูทาให้อยู่
คุณครู
อภิเทพกับบาราโซยุกิต่อสู้กันล้มเลยครับครู
อะไรอ่ะ
หาวิเทศ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวให้มันแห้งก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวครูพัดให้มันแห้งก่อน
เฮ้ยมิวยา เป็นตัวเลย กัน ภาสกร
ข้างหลังไม่เป็น
เฮ้ยนม
เห็นนม ไป
ภาสกรมีตุ่มเต็มตัวเลยอะครับครู
ใช่ค่ะเดี๋ยวครูไปล้างมือก่อน เอาคนไปนะ หยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา ถ้ารู้ว่าตัวเองแพ้อะไรก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น แพ้ อากาศแพ้แมลงแพ้ละอองเกสรแพ้อะไรก็ตามแล้วแต่แพ้กุ้งแพ้อาหาร พยายามหลีกเลี่ยงนะไม่งั้นมันจะเป็นผื่นอยู่อย่างเงี้ยครูก็เป็นแต่ว่า มันเลี่ยงไม่ได้วันนี้ครูก็ลมพิษขึ้นนะครูก็ทายามาเหมือนกันค่ะ นะเพราะฉะนั้น
แพ้น้ำเหม็น
ฮะ
แพ้น้ำเหม็น
แพ้น้ำเหม็น แพ้น้ำเหม็นเหรอเพราะงั้นก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมจะได้ไม่มีน้ำเน่าให้หนูแพ้นะโอเค อ่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะเด็กๆยืนเอ้ยมานี่
สีขาว
มายืนมายืน
ความบริสุทธิ์ความเสียสละ
ฝนตกหนักมากเลยค่ะโอ้ยน้ำหยดด้วย <laughs> เด็กๆก็เลยต้องขึ้นไป ฝนตกหนักมากเลย เปียกทั้งตัว โอ้ยฝนสาดรีบเข้ามาลูกรีบเข้ามา เข้ามาลูก เอาถือเลยไปเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บข้างบนเลยลูกไป ไป หนีน้ำเหมือนหนีน้ำมาเลย โอ้มา สวัสดีค่ะมาเลยมาเลยมา มาลูกไปขึ้นทางนี้เลย ไปค่ะ โอ้ฝนแรงมาก ฝนตกอย่างแรง ฝนสาดทุกรอบด้านเลย น้ำรั่ว <laughs> น้ำรั่ว โอ้ ฝนสาดทุกด้าน เดี๋ยวเราต้องยืนเข้าแถวกันแค่นี้แหละ คนอื่นๆก็เข้าแถวหน้าชั้นเรียนนะคะ